ขอเชิญร่วมทำบุญแห่องค์พระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัย หน้าตัก 42 นิ้ว เหนือทองเหลืองปิดทองคำ และพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเหนือโลหะปิดทองคำ ประดิษฐานณวัดอุดมชัยราช หรือขี้เหล็กน้อย ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในวันเสาร์ที่ 20 เดือนพฤษภาคม 2566 โดยได้นำพระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัยจากทองหล่อที่กรุงเทพมาตั้งไว้ณวัดศรีโสดาพระอารามหลวง ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีหลวงปู่พระเทพโกศล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งท่านมีภูมิลำเนาเกิดอยู่บ้านขี้เหล็กน้อย หมู่ 1 ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์และอธิษฐานจิตเสริมพลังบารมีให้แก่พระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัย จะได้ขอพระบารมีพระธาตุดอยสุเทพ ครูบาเจ้าศรีวิชัย และจะได้กราบอาราธนาพระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัย มาประดิษฐานณวัดอุดมชัยราชขี้เหล็กน้อย ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกำหนดการในวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 เวลา 7:09 น.กราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่พระเทพโกศล ประพรมน้ำพระพุทธมนต์และอธิษฐานจิตเสริมพลังบารมีให้แก่พระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัย เวลา 7:19 น.พระอาจารย์สัมพันธ์ สิริสุวรรณโน เจ้าอาวาสวัดอุดมชัยราชนำพานเข้าตอกดอกไม้อาราธนาพระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัย เพื่อนำไปประดิษฐานณวัดอุดมชัยราชขี้เหล็กน้อย ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เวลา 9:19 น.คณะศรัทธาวัดอุดมชัยราชตั้งขบวนแห่พระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัย หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตสลวง เดินขบวนสู่วัดอุดมชัยราชจะตั้งขบวนแห่ ช่อช้าง ตุงชัย ขันข้าวตอกดอกไม้ ช่างฟ้อนของกลอง เวลา 10:19 น.เคลื่อนขบวนแห่พระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัย เข้าสู่ข่วงแก้วอาราม วัดอุดมชัยราชประดิษฐานณพระวิหารหลวงโปรยข้าวตอกดอกไม้ต้อนรับ จุดธูปเทียนบูชาพระมหาจักรพรรดิอุดมชัย บวงสรวงพระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัย และเทวดาฟ้าดินเปิดขุมทรัพย์โดยหลวงพ่อครูบาจินดาวัดป่าแง พระสงฆ์จำนวน 9 รูปสวดถวายพรพระถวายพระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัย และถวายจตุปัจจัย พระสงฆ์อนุโมทนา เวลา 11 นาฬิกาทำพิธีมหามงคล ปลูกต้นศรีมหาโพ จากพุทธคยาประเทศอินเดียณวัดอุดมชัยราชคณะศรัทธาร่วมรับประทานอาหารกลางวันเป็นเสร็จพิธีและขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์จำนวน9รูปรูปละ 1,000 บาทเชิญร่วมรับเป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิอุดมชัยและขอเชิญรับเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารเครื่องดื่มติดต่อร่วมทำบุญได้ที่พระอาจารย์สัมพันธ์สิริสุวรรณโนเจ้าอาวาสบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี 515-0-68897-5 หรือโทร 098 959 3499